กล้วยปิ้งค่ะอันนี้
อันนี้ไม่รู้จัก
อันนี้มาสาคูค่ะ อร่อยนะนี่พิซซ่ามองเนี่ย
นี่นี่ป้ายนี่ นี่มาวันธรรมดาแล้วเนี่ย สวยสวยสวย สวยมาก ข้างบนหน้าผาก็มีคนถ่ายรูปตลอดเวลาเลยครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกบ้านแยงแล้วนะ กำลังจะเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอนครไทยแล้ว ทริปนี้เราจะไปที่หมู่บ้านสีชมพูกันนะครับ ไปที่ภูหินร่องกล้ากันครับ ตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มที่แล้ว <laughs> ปีหนึ่งนี่ต้องมาทุกสักครั้งนะ แล้วผมอยากจะบอกว่าวันนี้หนาวมาก เป็นช่วงที่จังหวะอากาศหนาว น่าจะหนาวท้ายๆของปีแล้วแหละ <laughs> อืม อุณหภูมิหน้าจอรถของผมเนี่ยตอนนี้แบบอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเลยนะ แต่ขี่ชนลมด้วยนี่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาเลยหนาวมากๆครับ แล้วก็ระหว่างทางก็เจอเพื่อนๆ biker เนี่ยสวนกันเรื่อยเลยนะ ปีหนึ่งนี่ต้องมาสักครั้งจริงๆนะครับ เนี่ย ใครที่ไม่เคยมาก็อยากจะชวนให้มาเลยนะที่นครไทยครับภูหินร่องกล้านะ หมู่บ้านสวยมาก แล้วก็เป็นที่ที่หนึ่งที่หนาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะ แล้วก็ เขามีเสน่ห์จริงๆแหละ อยากให้มากันสักครั้งนะ เดี๋ยววันนี้มารับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศการขับขึ้นด้วยนะ หลายคนบอกว่ากลัวว่าจะขับขึ้นไหวไหมนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันในคลิปนี้นะ ว่าทางขึ้นมันไม่ได้ยากหรืออันตรายมากเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงปั๊มพีทีที่อำเภอนครไทยแล้วนะครับ ก็เป็นปั๊มที่พอออกมาจากทิวเขาเอ่อบ้านแยงอ่ะ ปั๊มนี้จะอยู่ก่อนเข้าอำเภอนครไทยครับ ก็มันจะเป็นจุดจอดแวะพักใครที่จะไปด่านซ้าย แล้วก็จะขึ้นภูหินร่องกล้าภูทับเบิกจากทางนครไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านปั๊มนี้นะ ยิ่งถ้าใครมาจากทางกรุงเทพก็มักจะผ่านปั๊มนี้กันนี่แหละ เดี๋ยวเราแวะพักเข้าห้องน้ำกันก่อนนะครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ เหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวเลยอ่ะ <laughs> เอาตรงๆนะ อืม
ไปเงี้ยไปถ่ายนั้นป่ะ
อ๋อไม่ต้องครับ เดี๋ยวเขาเดิน ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติแล้วนะนักท่องเที่ยวเยอะมากครับมันเป็นฤดูกาลเต็มเหนียวละเดี๋ยวไปจ่ายค่าเข้าอุทยานแล้วเดี๋ยวขึ้นกันเลยครับ
มาเราเข้า
สี่ มีตาประทับ เดี๋ยวปั๊มตาก่อน สี่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
โอ้นาย
หน้ายี่สิบห้านะครับ นี่อันนี้ไปมาแล้วทุ่งแสวงหลวง ลายเซ็นเจ้าหน้าที่อุทยานด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอวดหน่อยอวดหน่อย เออ
ได้แล้วเป็นตาอุทยานที่สอง ประทับตาอุทยานแล้วนะครับคุณเชอรี่อารมณ์ดี ค่อยๆสะสมไปเนาะไปเที่ยวมาทั่วแล้วเพิ่งจะเริ่มมีเล่มครับ <laughs> ตอนนี้ก็จ่ายค่าเข้าอุทยานแล้วนะสองคนกับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแค่หนึ่งร้อยบาทครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน
สำหรับเส้นทางการขับขี่ขึ้นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จากทางหน้าด่านตรวจคัดกรองตรงนี้แล้วเนี่ยจะเป็นทางขึ้นเขายาวๆสิบกิโลเลยนะ ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของเส้นทางนี้นะครับ แต่ทันทีที่ผ่าน จุดตรวจตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยพอขึ้นเนินแรกแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับว่าอากาศมันจะค่อยๆเย็นขึ้นทันทีเลยนะ เพราะด้วยความที่ว่าสภาพป่าของที่เนี่ยมันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เยอะมากๆเลยครับ เป็นอะไรที่รู้สึกดีมากๆเลยนะ ด้านในเนี่ยถนนเส้นที่จะขับไปที่ภูทับเบิกเนี่ยผมจะชอบเรียกว่าเป็นถนนติดแอร์นะ เพราะว่ามันเป็นถนนเส้นเดียวในประเทศเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่ามันอากาศเย็นตลอดปีจริงๆนะ ปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสขับผ่านมานะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูคลิปเก่าของปีที่แล้วได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นฟุตเทจทางขึ้นนะ ก็อยากให้รับชมกันสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะอยากให้ดูว่ามันไม่ได้ชันอะไรมากนะครับ ถึงถนนจะเล็กนะครับ เป็นถนนเล็กๆ สวนได้สองเลน รถยนต์วิ่งสวนกันได้นะ แต่เนินแล้วก็ความโค้งคดเคี้ยวเนี่ย น้อยกว่าทางขึ้นภูทับเบิกมากๆเลยนะ แล้วที่สำคัญเลยคือสภาพถนนก็ดีนะครับ ผมคิดว่าใครที่ขับรถไม่เก่งอะครับ แนะนำให้ขึ้นทางนี้นะ ทางอำเภอนครไทยขับมาทางพิษณุโลกครับ จะขึ้นง่ายกว่าทางขึ้นภูทับเบิกมากๆเลยครับ เพราะว่าทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยทั้งชันแล้วก็มีความคดเคี้ยวมากเลย ที่สำคัญเลยคือทางขึ้นของภูทับเบิกเนี่ยถนนค่อนข้างพังด้วยครับ ทางเส้นทางนี้จะง่ายและก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะ คือไม่ต้องมี ทักษะการขับขี่รถที่สูงมากก็ขึ้นได้สบายๆนะครับ รถเล็กก็ขึ้นได้นะ คือมันจะเป็นทางไต่ระดับค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับ ไม่มีจุดไหนที่แบบว่าชันมากจนรู้สึกเลยว่าแบบรถมันแหงนหน้าอะไรขึ้นไปขนาดนั้นนะ เป็นความชันที่แบบค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะ จะสบายๆมากๆเลย มันจะมีความรู้สึกว่ามันชันจริงๆอ่ะ แค่บางจุดเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นช่วงสั้นๆนะ แค่บางโค้งเท่านั้นเอง มันจะไม่มีการไต่ความสูงแบบความชันแบบโค้งต่อโค้งมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับเส้นทางนี้นะ แนะนำเลยใครที่ขับรถไม่แข็งนะ อยากขึ้นง่ายๆก็มาขึ้นทางนี้นะครับ ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เส้นนครไทยพิษณุโลกครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นจุดชมวิวร่องกล้าฮันแนวนะ ตรงนี้จะไม่ไกลจากลานกลางเต็นท์นะครับ ถ้าคุณขึ้นมาถึงจนจุดชมวิวตรงนี้คือใกล้ลานกลางเต็นท์มากๆแล้วครับ จุดนี้ชมพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ถ้าใครมากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ต้นสนอุทยานแห่งชาตินะ ตอนเย็นเนี่ยผมแนะนำให้มาเช็คอินถ่ายรูปตรงนี้นะครับ พระอาทิตย์ตกดินสวยมากๆเลย อยู่ไม่ไกลจากลานกางเต็นท์เท่าไหร่ ขับมาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะ จากลานกางเต็นท์ครับ อยู่ไม่ไกล ขับขี่มาก็ไม่ต้องลงเขาแบบดิ่งอะไรมากมายเลยนะ เพราะด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยพอถึงลานกางเต็นท์ตรงเนี้ยมันก็คือใกล้ถึงลานกางเต็นท์มากๆแล้วครับ
เรามาที่ถนนสีชมพูแล้ว เดี๋ยวเราจะถึงโรงเรียนการเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูใบเมลเปิ้ลแดงกันก่อนนะ ปีนี้มันแดงช้ามากเลย แล้วก็ตรงโรงเรียนการเมืองเนี่ยเหลือเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ที่แดงแต่ยังไม่สม่ำเสมอกันครับ อันนี้เราก็เก็บ footage ถนนสีชมพูมาให้ทุกคนดูนะ อืม อ่าถึงแล้ว ถึงตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนการเมืองแล้วนะครับ โอ้โห คนมาเต็มเลย มีขบวนนักท่องเที่ยวด้วย อืม อืม เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะ
ก็มีก็เก็บดีๆ
อืม โอเค ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนการเมืองแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใบเมลเปิ้ลแดงครับ ไม่รู้ว่าจะแดงแค่ไหนนะ <laughs> ชาวบ้านก็มาขายของตรงเนี้ย เขาจะคึกคื้นกันจริงๆอ่ะ แค่ปีละครั้งนะ ถ้ามาวันอื่นหรือฤดูกาลอื่นอ่ะ เขาจะอยู่กันแค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะไม่เต็มด้วยนะ แต่ฤดูกาลเนี้ยเขาจะเต็ม เพราะว่าเขาจะมีนักท่องเที่ยวเยอะ ก็มาอุดหนุนชาวบ้านชุมชนกันนะ มีของที่แบบว่ามาจากจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผลไม้เมืองหนาว เขาปลูกได้ค่อนข้างเยอะเลย มีบัวหิมะด้วย เดี๋ยวผมก็จะมาซื้อกลับกันไปทุกปีครับ <laughs>
นี่อู้อันนั้นสวยมาก Radish Radish คุณชายทำอะไร
ถ่ายรูปครับ
เรามาอยู่ในช่อง Cherry Happy Me กันนะคะ เราก็จะยึดช่องซิ่งกับชายชั่วคราวนะคะ โอเคของครบนะคะ ฉันได้ คุณชายทิ้งช่องไว้กับเรานะคะ เราก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะ อ่า
โอเคค่ะ
ขายไงคะโตเกียว
อ๋อสามถุงห้าสิบค่ะ ซื้อรวมกันได้
ขายไงคะพ่อค้า
<laughs>
พ่อค้าขายได้ยังพ่อค้าบอกมือหน่อย บอกมือหน่อย
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เหรอคะมันญี่ปุ่นค่ะใช่กล้วยปิ้งค่ะอันนี้
มันญี่ปุ่นอันนี้ อันนี้ไม่รู้จัก
อันนี้มันสาคูค่ะอร่อยนะ
ฮะ มันคืออะไรนะพี่
มันสาคู
มันสาคูมันจะเป็นยังไงคะมันจะเหนียวเหนียว
ค่ะ ก็ ค่ะใช่ค่ะเหนียวๆอร่อยนะ
อืม
อืมนี่ข้าวโพดปิ้งร้อนๆเลยค่ะ
และอันนี้เป็น ข้าวโพดสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โดนยึดช่องแล้วนะคะตอนนี้อยู่ช่องเชอรี่แฮปปี้มีแล้ว
เหรอครับ
จ่ายตังค์
ได้ครับ
ถ้าไม่งั้นไม่คืนช่องนะ จ่ายไหม
คนร้าย
ค่ะ จะขายพิซซ่ามงด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เอามา
อ๋อ
ค่ะ
เออ
อุ้ยเสียดายจัง อร่อยนะเคยกินอยู่
อยาก
ค่ะพิซซ่ามง
ฟังชื่อแล้วอยากกินเลยพิซซ่ามง
อ่านี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ค่ะ
อ่า
โตเกียว
พิซซ่ามง
อ๋อนี่โตเกียวอ๋อนี่นี่
ใช่
นี่พิซซ่ามงเนี่ย
นี่นี่ป้ายนี่ เอ อ
เสียดาย
ขายทุกปีเลยค่ะหน้าหนาว
เดี๋ยวมากินกับน้องห้องกาใหม่
ค่ะ
อ่า
ไป
ขอบคุณนะคะ
อืมหัวลง
อืมฝนลงปล่อย
หวาน
ๆอืม หนาวมากได้ข้าวโพดร้อนๆโคตรดีเลย นี่เราก็หน้าทางเข้าอุด หน้าทางเข้าหมู่บ้านการเมืองแล้วนะ
อันนี้นะคะบรรยากาศเดินเข้าไปข้างในนะคะ
วันนี้ครึ้มมากเลยทุกคนแสงพระอาทิตย์ไม่มีเลยแล้วหนาวมากเลยนะ สิบไอ้หน้ารถโชว์ยี่สิบองศาแต่ผมว่าน่าจะประมาณสิบหกองศาหนาวมาก นี่เรามาถึงแล้วใบเมลเปิ้ลแดง
ต้นเดียวได้นะ
แดงอยู่หย่อมเดียวกับปีนี้
เอ้ยเอ้ยแดงอยู่แดงอยู่
เออแต่แดงอยู่ คือปีนี้มันแล้งปรากฏการณ์โลกร้อนเนาะมันทำให้ มันแดงไม่พร้อมกันทั้งป่าครับมันค่อยๆแดงทีละจุด
เฮ้ยแดงอยู่แดงอยู่
นี่มาวันธรรมดาแล้วเนี่ย
แดงอยู่แดงอยู่
สวยสวยสวย อันนี้เป็นซากรถบรรทุกนะของบริษัทเอกชนครับคือหัวใจของการเอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์ที่สมรภูมิร่มกล้าเนี่ย ร่องกล้าเนี่ยคือการทำถนนและการส่งกำลังซ่อมบำรุงเนาะเพราะว่าสมรภูมิมันอยู่ในป่าในเขาครับแล้วอันนี้ก็เป็นรถทำถนนของบริษัทเอกชนก็ต้องอยู่ในนี้ด้วยนะแล้วก็ถูกโจมตี ตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามีขึ้นมาประมาณสิบเอ็ดคันนะก็คันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วทำถนนนะ ขึ้นมาจนถึงตีนเขา อุทยานภูหินร่องกล้าได้อันนี้ก็คือเป็นซากที่เหลือไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะ เออว่าแบบครั้งหนึ่งที่พื้นที่นี้เคยเป็นพื้นที่สู้รบแล้วก็มี คนเสียชีวิตมากมายเนาะทั้งผู้กล้าหาญแล้วก็ เสียสละกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละอันนี้ก็รำลึกไว้ให้คนรุ่นหลังไว้ดูนะเป็นซากรถครับ
คือปีนี้นะครับ เนื่องจากสภาวะโลกร้อนเนาะทำให้ใบเมลเปิลแดงมันบานไม่พร้อมกันนะ เนี่ยก็คือบานอยู่หย่อมเดียว แต่ทุกปีอ่ะมันจะบานจากข้างในป่าออกมาข้างนอกนะครับ นี่คนนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยครับ
ขอดูหน่อยใบเป็นไงคะ
ตอน ตอนนี้ทัวร์กำลังลงนี่นะใบเมลเปิลมันก็จะเป็นสีแดงสดอย่างนี้เลย อันนี้มันก็เริ่มแห้งแล้ว แต่ก็ยังร่วงอยู่นะ ใครจะมาก็ต้องกะเวลาดีๆนะ อันนี้เป็นเรื่องจังหวะเวลาจริงๆครับ มันถึงเป็นที่ที่พิเศษไง อ่า ต้องมาดูปีละครั้งนะ เป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามมาก ถ้ามาจังหวะถูกนะ มันจะแดงทั้งป่าเลยครับ แล้วถ่ายรูปออกมาสวยมาก ตอนนี้หนาวมากเลยทุกคน น่าจะ สิบหกสิบเจ็ด องศา มือผมเย็นเจี๊ยบเลยนะ โอ้โห หนาวมาก นักท่องเที่ยวมากันเต็มเลย ใบมันสีแดงสวยสดมากเลยนะทุกคน ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ biker ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปทุ่งดอกกระดาษกันต่อนะครับ <laughs> พอดีเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมาเราขับเลยมา มันอยู่ตรงทางแยกตรงนั้นนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปทุ่งดอกกระดาษกันต่อ <laughs> ตรงเนี้ยทุ่งดอกกระดาษเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว้าวมากของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยนะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเที่ยวได้นานกว่าภูลมโลนะ เพราะว่าทุ่งดอกกระดาษเนี่ยเขาจะอยู่จนถึงช่วงปลายเดือนมีนาเลยนะครับ ดอกเขาค่อนข้างทนมากเลยแล้วสวยนะ เอ่อคนท้องถิ่นที่เนี่ยเขาผู้ช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลเลย ถ้ามาที่ภูลมโลผมอยากให้แวะทุ่งดอกกระดาษอีกที่หนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันเที่ยวได้นานกว่าจริงๆครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
คุณผู้หญิงชอบแน่นอน คุณผู้หญิงชอบแน่นอน
อืม คุณผู้หญิงอะชอบแน่นอนครับ แนะนำเลย
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินอื่นๆในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ใกล้ๆโรงเรียนการเมืองเนี่ยก็จะมีกังหันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็น้ำตกด้วยนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวภายในอุทยานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะ เขาจะมีถนนเส้นนี้นี่แหละเป็นถนนเส้นหลักพาดอยู่ในอุทยานเส้นเดียวเลย สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็จะอยู่บนถนนเส้นนี้หมดเลยครับ จะมีป้ายบอกตลอดเลยก็ขับไม่ต้องเร็วมากนะ อ่านป้ายดีๆครับ สามารถเดินเข้าไปท่องเที่ยวหรือเลี้ยวเข้าไปได้เลยไม่ไกลครับ อย่างทางที่ขับเข้ามาที่ทุ่งดอกกระดาษตรงนี้ก็อยู่ก่อนถึงโรงเรียนการเมืองนะ พอดีผมขับเลยไปครับเมื่อกี้ ใจจริงคืออยากไปดูใบเมลเปิลแดงก่อนด้วยแหละ เพราะว่าผมกับคุณเชอรี่เนี่ยได้มาดูใบเมลเปิลแดงไม่ค่อยบ่อยนักนะ เพราะด้วยความที่ว่าเขาจะบานใกล้ๆกับช่วงดอกพญาเสือโคร่งบานครับ เขาจะบานก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ถ้าผมจะมาเที่ยวที่เนี่ยผมจะมาแค่ครั้งเดียวนะ ทำให้ส่วนใหญ่ผมจะเลือกไปดูดอกพญาเสือโคร่งแล้วก็ไปภูลมโลมากกว่าที่จะมาดูใบเมลเปิลแดงครับ คือมันไม่สามารถมาสองครั้งใกล้ๆกันได้อะครับ มันเบื่อครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เราก็มานั่งอยู่ตรงร้านค้าสวัสดิการ ของทุ่งดอกกระดาษแล้วนะ จะบอกว่าตรงนี้นะดูวิวนะ วิวดีมากครับทุกคนวิวดีมาก นั่งดูภูเขาข้างหน้าเลยตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะแต่ว่าเขาปิดไปเพราะว่าค่อนข้างไกลและเปลี่ยวครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่แบบเหมือนให้พวกลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยเออเขามาเข้าค่ายกันแล้วก็นักท่องเที่ยว ตอนนี้เขาปิดไปแล้วก็ปลูกเป็นทุ่งดอกกระดาษขึ้นมานะ ตรงเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของภูหินร่องกล้าหน้าหนาวเลยนะต้องแวะมาแล้วก็ เขาเนี่ยจะอยู่ถึงประมาณเดือนมีนาเลยนะเพราะว่าดอกกระดาษเขาจะค่อนข้างทนมากครับ ก็จะบานปีละครั้งเหมือนกันแต่เขาจะบานไวนะเขาจะแบบประมาณธันวาอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้แล้วครับประมาณกลางธันวาก็มาได้แล้ว แล้วดอกเขาจะเป็นดอกที่มีสีสันสวยแล้วก็เป็นของฝากขึ้นชื่อของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ คนจะซื้อไปฝากกันอ่ะมันดอกไม้มันอยู่ได้นานมากครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นขอทานกาแฟกันก่อนนะครับ <laughs> หนาวมากวันนี้ตอนนี้สิบ สิบเก้าองศาแต่ผมว่าน่าจะประมาณสิบห้า สิบหกนะ หนาวจริง หนาวจนคุณเชอรี่ต้องใส่เสื้อกาดแล้วเนี่ยผมก็ต้องใส่ โม่งเป็นผ้าพันคอเลย <laughs> นี่ครับคาปูชิโน่ร้อนครับมีมอคค่าร้อน <laughs> กินกาแฟก่อนนะครับ อากาศแบบนี้กินกาแฟร้อนชื่นใจมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เวลามาเที่ยวที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคนจะเยอะครับเพราะมันเป็นฤดูกาลเนาะเต็มเหนียวเลย เพราะฉะนั้นต้องทำใจนิดนึงนะ แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะ มองโลกในแง่ดีครับเป็นความท้าทาย มองผู้มองคนเขามีความสุขเขาถ่ายรูปกันก็ผ่อนคลายดีนะ เห็นคนออกมาใช้ชีวิตยิ้มแย้มครับ
ชนแก้ว
<laughs>
อ้าวในนี้มีแต่ขายแต่กาแฟเหรอ
ใช่ใช่ในนี้มีแต่เครื่องดื่มขายครับไม่มีอาหารขายเพราะว่าเขาจะไม่ให้มีขยะเลยครับ
เออดีเนาะ
เดี๋ยวออกไปทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินเข้ามาใหม่ ไก่ย่างข้าวเหนียวด้วย
ว้าว
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆค่ะพี่
ขอก๋วยเตี๋ยว
เอา
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
น่า
อ๋อเอาตำไทยค่ะพริกเม็ดเดียว
ได้ค่ะ
แล้วไก่ขายไงคะ
ใส่ อันนี้ห้าสิบอันนี้หกสิบค่ะ
อืมหรือว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวดีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆดีกว่าเนาะ
เขาเออเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นปิ้งอืม
ถ้างั้นเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวสอง
เออเอาอย่างละไม้เนาะ
เออนี่ด้วย
เออ โอ้ย ทุกคน ให้สั่งพิเศษก็ได้พิเศษนะ อันนี้คือ
จะได้ไม่ต้องพูด
อืม อันนี้กิน
<laughs> ไหนอะ ลองเปรียบเทียบอันนี้ธรรมดากับพิเศษ
อืม สั่งพิเศษได้พิเศษอยู่นะเออ
เออ พิเศษเท่ากับพิเศษ
คุ้ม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 
อวดอวด
ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆครับ ช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงที่อากาศกำลังหนาวสุดครับ เขาบอกว่าจะลงเยอะมากเลยนะ แล้วเหมือนแบบว่าเอ่อแรงดันมาอากาศมันตีกันเนาะ ก็เลยมีฝนปล่อยๆครับ เลยต้องคลุมหัวกันหน่อย
ฝนลงอะคุณชาย
ใช่คือ
ดีว่าเรามีผ้าบัฟนะ
อืม ใช่ใช่ ตอนนี้มีเหมือนมีแบบมีฝนลงนะ ตอนนี้เหมือนมีฝนลงครับ แล้วก็ เราก็เลยเดินสู้ถ่ายหน่อย ก็เลยเอาผ้าบัฟมาคลุมหัวหน่อยนะ
เอาไว้ทางนู้น
เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยว ท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลย เขาก็จะทำเข้าไปมุมถ่ายรูปนะ <laughs> ใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะครับ ถ้าใครมาถ่ายนี่มาถ่ายข้างล่างนะ พอถ่ายเสยขึ้นไปเนี่ยมันจะเห็นทุ่งดอกไม้เยอะเลย <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะถ่ายงัด โอ้ยถ่ายงัดไม่สวยอะมุมนี้ อื้อหือ ดูดีครับดูดี อืม
ฝีมือถ่ายรูปของคุณชาย
สวยนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ สวยนะครับ
<laughs>
เพื่อนๆคิดว่ายังไง สวยใช่ไหมครับ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
สวยดีไหม
เออ สวยนะครับ จะได้รอด
อ้วนอ่ะ
มัน มันจะเป็นทางลงไหล่เขานะ ตอนผมมาครั้งแรกอาจจะงง เพราะว่าป้ายมันจะชี้ตรงนี้เลยนะ ให้เราเดินลงเขาไปเลยนะครับ <laughs> มาครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย อ่า เดี๋ยวเราเดินลงไปตรงนั้นกันนะครับ เดินนะ เราก็มองวิวภูเขาไปด้วย ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆเลยนะ หมอกขึ้นจางๆครับ สวยมากเลย ปีก่อนๆเรามามันเป็นแค่เนินดิน ปีนี้ทำขั้นบันไดด้วย
โอ้ ดอกมันโดนน้ำแล้วอะ
เออ ใช่ นี่นะครับทุกคน จะเป็นวิว เป็นวิวทุ่ง ทุ่งดอกกระดาษนะ เขาจะอยู่ตามไหล่เขาโขดหินแบบนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะ เพราะฉะนั้นดอกเขาก็จะมีการ ความชื้นเนอะ เพราะมันอุ้มน้ำนิดๆนะ สีมันอาจจะไม่แจ่มเหมือนตอนปกติ ถ้าเกิดว่ามาตอนแสงเยอะๆ ก็จะถ่ายรูปสวยมากเลยนะที่นี่ครับ แนะนำเลยเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นโขดหินก็ไปยืนถ่ายรูปกันได้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิวภูเขาเลย <laughs> ตรง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทางออกนะครับ ก็จะมีโขดหินก้อนใหญ่ตรงนี้แหละ <laughs> เขากั้นอยู่นะ ทางเดินก็ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นเหวเลยนะข้างๆเนี่ย <laughs> แต่ตอนนี้ฝนตกก็ข้างหน้าก็เป็นหมอกแล้วครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นแล้ว เขาจะเป็น layer นะ เป็นชั้นๆครับ แต่ระยะทางเดินไม่ไกลนะ ผมมองว่าคนสูงอายุก็อาจจะพอเดินได้ครับ ต้องแข็งแรงหน่อย แล้วก็ไม่ได้ชันมาก นี่เห็นไหม ก็จะเป็นโขดหินข้างบนละ <laughs> ดอกกุดอกกระดาษยาวๆครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็มุมเอกลักษณ์เขาก็จะเป็นโขดหินแบบนี้แหละ ใช่ไหม ถ่ายรูปแล้วไปกันต่อ
โอ้โห
สวยมาก ข้างบนหน้าผาก็มีคนถ่ายรูปตลอดเวลาเลยครับ
นู่น
วิวมันดี ฝั่งตรงข้ามก็เป็นหมอกเลย ทะเลหมอกเลย เป็นหมอกฝน อากาศสดชื่นนะ แต่หนาว
อืม
หนาวจนต้องแบบใส่เสื้อกาดเดินแล้วครับ โอ้วิวดีมาก เนี่ยถ้าเกิดว่ามาตอนที่ฝนไม่ตกนะ ดอกมันจะสีแจ่มมากครับ อันนี้เรามาแล้วฟ้ามันครึ้มไง ผมรู้สึกว่าทุกคนที่เห็นในกล้องอ่ะ อาจจะรู้สึกว่าสีดอกไม้มันไม่สดไม่มันหมองๆนะ แต่จริงๆแล้วสีมันสดมากเลยนะ อยากให้มาดูครับ วันนี้เรามาฝนมันตกปล่อยๆเนาะ คนถ่ายรูปกัน <laughs> ทุกโขดหินเลย
เออ นี่คือนกกลัว
มันเป็นจุดถ่ายรูปครับ เราเคยมาถ่ายกันแล้ว แต่วิวดีนะ มาเนี่ยตรงเนี้ยจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของภูหินร่องกล้าเลย เขาอยู่ถึงเดือนประมาณเดือนมีนาเลยนะ มาได้ครับ ที่นี่ไม่ได้มีแต่ดอกพญาเสือโคร่งนะ
นี่นี่อันนี้หินอันนี้ไม่ใช่นี่นี่นี่
เออ นี่ไง อันนี้มันเป็นหินที่มันซ้อนกัน
พี่ชายดูที่มันใหญ่ขนาดไหน โอ้มันใหญ่นะ
<laughs> มันใหญ่นะ แล้วเขาบอกว่าแต่ละผาจะมีชื่อด้วยนะ <laughs> ผาอะไรอะผาช้ำรักผาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องขึ้นไปดู มันจะมีแต่ละก้อนมันจะมีป้าย
ไป
<laughs> ต้องขึ้นไปดูครับ อ่า เรามาถึงทางออกแล้ว ก็ขึ้นได้หลายทางนะ
อือฮะ
จะขึ้นทางนี้ก็ได้ชัน หรือจะจะเดินตรงไปแล้วอ้อมก็ได้ครับ
อุ้ยไม่เอา
จะเดินตรงไปแล้วอ้อมก็ได้
ไปอ่ะ
อันนี้เราก็เดินมาตรงทางออกนะ ทางออกก็จะมีดอกไม้ให้ถ่ายรูปไปตลอดทางเลยครับ ทางนี้จะไกลหน่อย แต่ว่าทางไม่ชันครับ ถ้าออกไปทางลัดเมื่อกี้ก็จะเป็นทางปีนเขาเลยล่ะ <laughs> แต่ก็เดินหน่อยได้นะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ จะได้ครบเส้นทางครับ โซนเนี้ยเขาก็จะเป็นโซนห้องน้ำหญิงนะ ห้องน้ำชายจะอยู่ด้านนู้น ที่นี่ห้องน้ำจะมีหลายห้องมาก เพราะอย่างที่บอกเนาะว่าเขาเคยเป็นลานกลางเต็นท์ แล้วก็เป็นลานกลางเต็นท์ของเข้าค่ายลูกเสือครับ แต่ตอนนี้เขาไม่อนุญาตให้กางแล้วนะ เพราะว่ามันไกลครับ มันเปลี่ยวด้วย เขาจะได้ไม่ต้องจัดเจ้าหน้าที่มาดูแล ก็ไปรวมกันที่ลานกลางเต็นท์ใหม่ แต่ลานกลางเต็นท์ใหม่ก็ดีนะ เป็นลานสวนสนเอกลักษณ์มากๆเลย เนี่ยทุกคนดูดิ ฝนตกแรง ตอนนี้หมอกปิดทั้งภูเขาฝั่งตรงข้ามละ <laughs> เห็นเป็น layer ละ เก็บวิวนี้มาฝากกันนะ เนี่ยผาแต่ละผาจะมีป้ายชื่อ <laughs> มาถ่ายกันได้นะ คนถ่ายกันตลอดแนวเลยครับ <laughs> คนถ่ายรูปกันตลอดแนวเลย <laughs> อันนี้ก็เดินไปเป็นทางออกละ อ่า อ่าไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่พักแล้วครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแรงแล้ว เก็บวิวนี้มาฝากกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปกันก่อนแล้วครับทุกคน เพราะว่าฝนตกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเข้าที่พักเลย ตอนนี้คนมาเยอะมาก มีนักเรียนมาทัศนศึกษาด้วย
ใช่
เดี๋ยวต้องไปกันละ <laughs> แต่คิดว่าจะเจอถนนในสายหมอกแน่นอนนะตอนนี้เมื่อกี้หมอกขึ้นอึดเลย
อึ๊บแปลว่าอะไรคะ
หมอกเยอะ <laughs> โอ้ยมันเป็นศัพท์เทคนิคเนาะ
ภาษาบ้านไหน
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกัน